แต่ทุกคนวันนี้มางานศพญาติลุงป๊อป จะที่โบสถ์เนี่ยจ้ะ ลุงป๊อปไปละเราก็จะเลยไปหาลูกสาวหน่อย มาไอโอวาซิตี้นี่เลยจ้ะทุกคน
Oh,
ลุงป๊อปบ่นมันร้อนอยากจะใส่รองขาสั้นแกไม่ชอบใส่ขายาว บรรยากาศ
you videotape it?
Sometimes boring, maybe have time to cut video, post post post.
Oh, give you something to do when you get home.
Yeah, get something to do.
Boy, wearing long pants, I put these on for besides sweats.
Take throw away. <laughs>
Well, man, and my shoes. Oh, well. Let's see. Half mile to Church Street.
This Iowa River.
Yeah, Iowa River. Remember we walked on that bridge across.
Yep.
If you look down, you might be able to see that bridge we went on.
จากข้างในก็ตัว downtown
Light.
อือฮึ
I see the light up there.
บ้านเขาเป็นทรงสไตล์แบบนี้สวยเด่น Yep,
That's a
the house look good.
cool house.
Yep.
อ๋อ ถ้าจอดแป๊บนึงได้อยู่
นะตรงไหนตรงไหนจอดได้บ่อยแกจอด
ค่ะ ไอตรง
ตรงไหนจอดได้แป๊บนึง
ตรงเลขหนึ่งก็จอดได้
บอกแกดิ
You can park here. Hello. Hi. Long time no see.
ลองทำเอาสิ
Really?
No, you can park there for now because I've been parking right here for, I don't know, ever since it started. No, nobody parks over there.
Okay.
So you can park right there.
All right. I got a key for you.
นี่จะดูห้องลูกสาว
Oh, nice.
จัดได้สวยแล้ว ของเพื่อนเขาด้วยจ้ะ
All right.
นี่เห็นไหมจากมาวันแรกไม่มีอะไร
Got the kitchen all.
Yeah.
ลูกไหน จะมีที่นั่งกินอาหารด้วย ตอนนี้ เพื่อนเขาไม่อยู่
Yes, the air fryer.
เพื่อนไปหาแฟน
The fridge is starting to fill up.
Right.
ไอ้ขอดู
Yeah.
<laughs> Her stuff and my stuff.
อือฮะ
Mostly her stuff over there.
อ๋อ
Did you freeze a lasagna and eat it or yet?
I'm not yet.
Or not lasagna, spaghetti.
Just spaghetti.
ระวังนะลูกอย่าเอาอะไรมาวางนะเบิร์นเปิดไฟไว้
I was thinking we gotta make you lasagna.
มันเตาไม่ได้เหมือนบ้าน เรา
Whoa, you got
โอ้ lost stuff
oh good.
จ้ะ
You wanna see my
ให้ ดูครัวลูกสาว
I want to see your new bed.
เขาบอกเหมือนเฮาแล้ว ตอนนี้ไม่อยากกลับบ้านแล้ว
I need to take it. I can leave my shoes on, right? Well, I can.
อันนี้ผ้ามาแต่บ้านจำได้ โอ้ตู้เย็นของเขาเยอะเหมือนกัน จ้ะเขาก็มีที่ทำกาแฟ แล้วก็ นี่จ้ะ อาหาร
Pretty good.
จากก็มีคนเดินโอ้ของเต็มเลยทุกคน กระดาษทิชชู่กระดาษทิชชู่เป็นตับเลย เดี๋ยวไปดูห้องนอนลูกสาว เก็บหรือเปล่ากลัวแม่บ่นแล้วเก็บอยู่แล้วล่ะ
And she needs room too, so we
จ้ะ
Oh yeah.
นี่ลูกที่นอนลูกสาวเป็นชิ้นเป็นอันละ
Okay, mom's videotaping, and you got your desk all set up.
แม่เปิด แฟลช
Nice.
เปิดแฟลชเหรออ้าวทำไมไม่เปิดแฟลชหนูดับไงแฟลชมันเลยทำงานลูก
Hello.
ฮัลโหลนี่จ้ะ
Sawadee krap.
สวัสดีค่ะป้าไปยื่นถูกไปไหมฮัลโหลสวัสดีครับไหม
So it's
ฮัลโหล
her room.
My room.
My room นี่จ้ะลูกห้องลูกสาวก็น่าอยู่เขาจัดน่ารักมาก อันนี้ก็อีแม่ซื้อให้จากกูดวิวราคา
<laughs>
$5
$5. <laughs> That's a good one.
เรา แบบภูมิใจในความของถูกอะจ้ะแต่แม่อวดของแพงซื้ออะไรได้ถูกแล้วก็จะภูมิใจ
She's still. Yeah, so we
โหแล้วก็แปะรูป
put tore up the brown trim in the kitchen. That's what I was doing today, and then cutting it all. We had
น่าอยู่
what seven different
ทำไมหนูวางกระจกอย่าง นี้
ones to do, and so house looks definitely different.
Yeah.
Different.
The windows and the door, and we got a key for you.
อือฮึ น่าอยู่
Do we want to go out and eat?
Well, I don't know if you wanna.
ห้องจะเล็กแต่ก็น่าอยู่ทุกคน
Bluebird dinner.
Bluebird Diner.
Oh, there's
It's a diner.
เดี๋ยวไปขอส่องอีกที
dine, yeah.
They had a lot of different stuff in there.
ลืมละ
It was kind of good.
They're still open.
Yeah, well, it's like, because it's what, 5 o'clock or something.
จากห้องน้ำลูกสาวมันก็เป็นเหมือนห้องส่วนตัวแล้วจ้ะทุกคน เพราะว่าคนนั้นเขาก็ใช้ในห้องของเขา เขาใช้ผ้านี่จ้ะผ้าไอ้ที่กันอาบน้ำลายผ้าพันม้า ลายเป็นผ้าขาวม้าเลย เออสะอาดของเขาอยู่จ้ะ ขอเช็คน้ำหน่อย เออ โอ้ยปวดหืมอันนี้เขาติดให้เหรอ
เออ
อืม
เพิ่งขี้มา
เดี๋ยวเออ ห้องน้ำไฟสวยดี
ห้องน้ำใหญ่ อันนี้ Goodwill
อืม เท่าไหร่
$8
โอ้ยน่าอยู่อยู่เนาะ
เนี่ย
หนูชอบใช่ไหม
อืม Okay, we can go to Blue
Bluebird, do you have any cash in case I don't take credit card?
Blue
Because I am,
I have no cash.
well, no, I'm at Noi.
น้อยก็ don't have either <laughs> โอ้ยน่ารักจังเขาจัดห้องน่ารักทุกคน เออเขาจัดน่ารักน่าอยู่กัน รองเท้ารองเท้าเดี๋ยวแม่ชีก่อนลูก น่าอยู่กับบ้านเราใช่ไหมลูก
มีต้นไม้แม่
อืม ต้นไม้แม่ เขาเอาต้นไม้แม่มา มันก็โอเคอยู่เนาะเดือนละ500เหรียญ580ใช่ไหมยังไม่รวมไฟ
น้อย
ยังไม่รวมอะไร
ค่าไฟหนูจ่ายไปแล้วถูกมาก $26
เท่าไหร่ เหรอ
แล้วก็หารครึ่งกันแล้ว
ก็หนูยังไม่ได้ใช้
มันหนูก็ใช้
ไม่ถึงเดือนเลย อยู่ได้2 อาทิตย์ เจอทุกคนแล้วก็มากินอาหารเย็นด้วยกันจ้ะ ทำวิดีโอเสียงไม่ได้ เขาเปิดเพลงกล้องดังมากทุกคน ก็เลยต้องปิดเสียงแมงก็โดนลิขสิทธิ์แหละ แต่ทุกคนกลับแล้ว ตอนนี้1 ทุ่มกว่า แต่ก็ยังไม่มืดหรอกจ้ะ แต่ตอนนี้มันเริ่มจะมืดไวแล้วแหละ ขากลับมาขับรถง่ายกว่าขาไปขาไปโอ้ยรถเยอะ ตอนนี้มันเย็นแล้วจ้ะ ก็เลยไม่ค่อยมีรถเยอะ ถ้าสักช่วงบ่ายๆที่เขากำลังเลิกงานอะยุ่ง คนกำลังขับรถไปนู่นมานี่กันเยอะเลย